วันนี้นะครับ เช้านี้ก็มีลุงนะครับ ลุงถิง เอากับข้าวมาแขวนไว้หน้าบ้านนะครับ แขวนไว้ที่งาช้างเลย เป็นอะไรเอ่ย ต้มยำนะครับ ไข่เจียว ไข่เจียวอะไรวะ ชะอม แล้วก็มีตัวป่วนอยู่2ตัวนะครับ อีแม็กกับไอหมอกเจ้าเดิม มัน ใกล้จะโดนตีแล้วครับ ใกล้มาก เมื่อวานต้มยำอร่อย แกงเผือก โอเคขอบคุณครับผม ลุงถิงนะครับ แกงส้มเผือกกับ ผัดอะไรหัวไชโป๊
ลุงไปกินผัดไทยถึงสั่งสองห่อ
แขวนที่งาเลยพี่นก
วะไม่กินผัดไทยถึงเลยไอเนี้ย
ผัดไทยไหน
ถึงจะสั่งสองห่อ
ไม่รู้ นี่ก็ได้งานนี้ด้วยใช่เดี๋
แขวนเลยแต่หยิบตังค์สด
ยวค่อย
เนาะ
เปิดประตูเอา
แขวนเลยแล้วก็หยิบตังค์สด
<laughs>
หยิบตังค์สดแต่นั่นเหล็กมา
โอเคครับ นี่ก็มาอีกหนึ่งเจ้านะครับ มีอะไรบ้าง ผัดไทย หมาล่า แอนขนมปี๊บ
โอ๊ย มันเป็นร่องเพจเลยอ่ะ
แน่นอน พวกแกจะเป็นคนดัง
อีแม่อีกแล้ว
เท่าไหร่อะไรอ่ะ
เท่าไหร่ล่ะ แม่ฝากพี่นกมาให้ด้วย
โอเคขอบคุณครับ แขวนไว้ก่อน
นี่อะไรนี่อะไรอ๋ออันนี้
มึงแขวนไว้หน่อย <laughs> มือกูออกมัน กูเอื้อมไม่ได้ อันนี้แขวนงานนี้ก็ได้
เอาแค่นี้
เดี๋ยวกูค่อยเปิดประตู ขอบคุณนะจ๊ะคุณอรพันธ์
จ้า
คุณจริญญา thank you
แล้ว
เท่าไหร่
ฮะ อร่อยค่ะ
ก็มีเสบียงแล้วนะครับลูกชิ้นนะครับ โครงไก่ทอด ของโปรดบอกเลย คนต้องกินก่อนมานะครับ อัดไว้ทุกคนเดี๋ยวค่อยรวมทีเดียว จะเขามาเลย
ฮะ
จะเขามาเลย
อันนี้ด้วยไข่ด้วย
หลอนไหม
ร้อนร้อนแล้ว
มือเดียวได้ไหมพอได้
ได้ป่ะไข่ด้วยนะพี่เบียร์
ได้
ถือหมดปะเนี่ย
ไข่นี้บ้านไอเน็ตนะมันจะไม่ค่อยแดงหรอกบ้าน
มา
เออ
เราไม่ได้ซื้อมา
โอเค
ไข่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
ขอบคุณครับเอาไปด้วย
จ้าจ้า
บ้านเราเลี้ยงแต่ไข่
เดี๋ยวหมาออกบางครั้งก็อยากให้ตาลูนเลี้ยงก็ไม่เลี้ยง
แต่ไข่ไม่ค่อยแดงเท่าไข่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
จะได้เอาไปขายกรุงเทพ
เออแต่ไข่มันไม่แดงเท่าไหร่
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ thank you หมอนี่จะมาเอามาไล่เหรอหรือเอาไปเลย
เขามาซื้อมาเดี๋ยวเขามาเอาเอง
อ๋อโอเค
เขาลองเดินมาไหนเขามา
ได้ขอบคุณครับ ข้าวต้มจ้า ข้าวต้มกับ ไข่ ขอแอบดูหน่อย ขอแอบดูข้าวต้มหน่อย ที่ของลุงถิงนะครับ โอเค
วันนี้นี่นะเพลงจ้า
Thank you
โอ้นี่นะไปนะ
โอเค thank you Bye.